สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอน้ำขุ่น ภายใต้การดำเนินงานของนางศศิธร พรหมกอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอน้ำขุ่น ดังนี้ค่ะ โครงการแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาอุบล Zero Dropout ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจอาชีพระยะสั้น เช่น หลักสูตรเพ้นแก้วแฟนซี หลักสูตรการทำส้มตำหลอด หลักสูตรวุ้นแฟนซี หลักสูตรการประดิษฐ์ดอกไม้จากลวดกำมะหยี่ หลักสูตรการทำปอเปี๊ยะทอด และหลักสูตรการทำแจ่วบอง
โอ้ยผงนัว แป้งนัว
กิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ และกิจกรรม ห้า สอ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอน้ำขุ่น มุ่งมั่นสร้างสรรค์โอกาสและการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน ขอบคุณค่ะ